เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ 2 ธันวาคม 2556 นะคะ ตลาดหุ้นไทยก็ในช่วงนี้ถือว่ายังคงความผันผวนไปตามสภาวะการทางด้านการเมืองนะคะ ก็ถ้าไม่มีข่าวอะไรเข้ามาเนี่ยการเมืองที่ดูนิ่งขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้ตลาดมีการดีดตัวขึ้นได้ อย่างเช่น ช่วงที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ บวกไป 11.68 จุดนะคะ ปิดที่ 1,371.13 แต่ว่าสถานการณ์ที่ยังคงมีความไม่แน่นอนอยู่ก็ส่งผลต่อการขายของต่างชาติอย่างต่อเนื่องนะคะ ก็ยังคงค่อนข้างขายหนักอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นภาพโดยรวมของการเมืองตอนนี้เนี่ยถือว่าก็ยังคงค่อนข้างเปราะบางต่อสถานการณ์การชุมนุมนะคะ ซึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นในหลายๆจุดทีเดียวนะคะ ที่ดู เป็นสถานการณ์ที่ดูตึงเครียดที่เกิดขึ้นช่วงที่มีการเสียชีวิตของนักศึกษารามนะคะ แล้วก็เรื่องของการใช้แก๊สน้ำตาสลายการชุมนุมในหลายๆจุดนะคะ ตรงนั้นก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ดู ค่อนข้างที่จะเปราะบางอยู่นะคะ ล่าสุดเมื่อคืนนี้เนี่ยก็มีการแถลงจากนายสุเทพนะคะในฐานะที่เป็นเลขาธิการกกปส.นะคะ ก็ ว่าได้มีการเข้าไปเจรจากับทาง กลุ่มผู้นำเหล่าทัพพร้อมด้วยนายกรัฐมนตรีนะคะ แต่ว่าก็ยังคงยืนยันในแนวทางนะคะ ว่าจะไม่ประชาชนเนี่ยไม่ได้ต้องการให้มีการลาออกหรือว่ายุบสภา แต่ว่า บอกว่าภาพโดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะมีการยุติลงได้ภายใน2วันนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็ มองว่าคงต้องจับตาดูสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดนะคะสำหรับทางด้านการเมืองที่ดูช่วงนี้ก็ยังถือว่าค่อนข้างเปราะบางนะคะ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็น factor หลักในการกดดันตลาดในวันนี้ที่ไปอยู่ทางการอ่อนตัวนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยก็อย่างที่บอกว่าการประเมินสถานการณ์ของทางด้านการเมืองเนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำได้ค่อนข้างยากนะคะ เพราะว่าก็อาจจะมีการพลิกผันได้ตลอดเวลานะคะ จากที่สังเกตใน หลายๆ ครั้งที่ผ่านมานะคะ ที่มีสถานการณ์ทางการเมืองที่มีความตึงเครียดนะคะ ถ้าตราบเท่าที่เมื่อไหร่มี ภาพ ความคาดหวังนะคะ ว่าสถานการณ์จะจบลงได้นะคะ ตลาดมักจะตอบรับในเชิงบวก ถึงแม้ว่าช่วงนั้นจะเป็นช่วงพีคของสถานการณ์ก็ตามนะคะ อย่างหลาย ๆ ครั้งที่เกิดขึ้นที่เข้าสู่ช่วงพีคของสถานการณ์ที่มีแรงกดดันจาก การ ปะทะกันนะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นก็ตอบสนองในเชิงบวกนะคะ ในหลาย ๆ ครั้งที่ผ่านมา อย่างเช่นในช่วงที่มีการยึดอำนาจนะคะ ตลาดก็ตอบรับในเชิงบวกนะคะ หรือว่าช่วงที่มีการยิงกันถึงช่วงพีคของกลุ่มเสื้อแดงในหลายปีที่ผ่านมานี้ตลาดก็ตอบรับใน เชิงบวกนะคะ ในวันท้ายๆของสถานการณ์นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คงน่าจับตาอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับประเด็นทางด้านการเมืองในช่วงนี้ที่มองว่าใกล้เข้าสู่จุดพีคนะคะ แล้วถ้ามีความหวังต่อการคลี่คลายของสถานการณ์ไปในทางใดทางหนึ่งเนี่ยตลาดน่าจะตอบสนองในเชิงบวกได้ อย่างไรก็ตามเนี่ยในช่วงสั้นวันนี้เนี่ยก็คงตอบรับในเชิงลบก่อนนะคะ จากเหตุการณ์ปะทะที่เกิดขึ้นใน ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาในขณะที่ตอนนี้ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใหม่ที่ออกมานะคะอย่างไรก็คงต้องติดตามกันไปตลอดนะคะในช่วงอีก 1-2 วันข้างหน้านี้นะคะ ส่วนในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจบ้างนะคะก็ในช่วงนี้อาจจะดูมีน้ำหนักน้อยลงนะคะเพราะทุกฝ่ายอาจจะยังดูจับตาอยู่กับสถานการณ์การเมืองภายในนะคะอย่างไรก็ตามถ้ามีการคลี่คลายของสถานการณ์ไปเนี่ยคงกลับมาดูในแง่ของพื้นฐานมากขึ้นนะคะก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยคงเป็นสัปดาห์ที่ มีเรื่องของการประกาศตัวเลข PMI ของหลายประเทศนะคะเป็นประเทศหลักๆนะคะ ก็คงน่าจะเป็นตัวเลขที่นักลงทุนน่าจะยังคงให้ความสนใจอยู่นะคะก็คงมีผลกระทบต่อในเรื่องของการปรับลดตัวมาตรการ QE หรือการดำเนินมาตรการอื่นๆของ ในกลุ่มยูโรโซนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องตามดูต่อเนื่องนะคะ สำหรับหุ้นในพอร์ตของเรานะคะเมื่อวันศุกร์มีการ take profit ตัว JMT ออกไปนะคะได้กำไร ที่ 11 บาทนะคะได้กำไร 6.8% นะคะ ยังคงถือต่อคือตัว SVI นะคะ AUCT LPN วันนี้ปรับเพิ่มเข้ามาแทน JMT คือตัว KCE นะคะตัวนี้เรามองแนวโน้มการเติบโตค่อนข้างที่จะเติบโตได้ดีนะคะและในช่วงนี้ที่เรามีสถานการณ์ความวุ่นวายเนี่ยค่าเงินบาทได้อ่อนลงไปอย่างต่อเนื่องขึ้นไปเทรดเหนือ32 บาท จุด2นะคะก็มองว่าน่าจะเป็นอานิสงส์ในเชิงบวกต่อกลุ่มส่งออกนะคะสำหรับ KCE เรามอง target ที่ 20 บาท 40 นะคะก็แนะนำเข้ามาแทนสำหรับตัว JMT นะคะในส่วนของกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะ หุ้นที่เราแนะนำเพิ่มเข้ามาในวันนี้มี 4 ตัวนะคะก็ตัวแรกก็คือตัว BGH ที่เราแนะนำเข้าไปเมื่อวันศุกร์นะคะแต่ว่าซื้อไม่ได้ราคาดีดตัวขึ้นมาก่อนนะคะเราขอสู้อีกครั้งหนึ่งด้วยราคาที่เดิมนะคะ 129.5 นะคะ Take Profit 136 แล้วก็ตัดขาดทุนที่ 125.5 นะคะตัวที่ 2 ที่แนะนำเข้ามานะคะก็เป็นตัว KBank นะคะถือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มแบงค์นะคะเข้ามาสำหรับในช่วงที่มีสถานการณ์นะคะแต่ว่าก็มองว่าราคาที่อ่อนตัวลงก็ถือว่าน่าสนใจนะคะจากแนวโน้ม ผลประกอบการหรือว่าผลกำไรที่คาดว่าปีนี้จะเติบโตได้ 14% year on year นะคะราคาพื้นฐานมอง 213 บาทนะคะให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะจุดทำกำไร 174 ตัดขาดทุนที่ 158 นะคะปตท.นะคะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นหุ้นใหญ่ที่เรามองว่าสถานการณ์อาจจะกดดันทำให้ราคาอ่อนตัวลงมานะคะแต่ว่าราคาที่ปรับตัวอ่อนลงมาที่ค่อนข้างมากถ้าเทียบกับ sector แล้วก็เซ็ตเนี่ยเรามองว่าก็ถือว่าน่าสนใจนะคะแนวโน้ม 4Q ก็น่าจะยังคงดีขึ้นได้ปัจจัยบวกหลังโรงแยกแก๊ส 5 กลับมาเดินเครื่องได้เร็วกว่าคาดนะคะปีหน้าก็น่ายังคงเติบโตได้ดีนะคะก็ให้เข้าซื้อที่ ATO นะคะตัดขาดทุนที่ ATO -3% นะคะเราทำกำไรแถว300 บาทนะคะตัวสุดท้ายที่แนะนำเข้ามาคือตัวศุภาลัยนะคะตัวนี้ก็มองแนวโน้มกำไรเข้าสู่ขาขึ้นนะคะเราแนะนำกันมาหลายรอบนะคะมองเอาลุกข้างหน้าเนี่ยถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะคะตัว backlog secure ตัวรายได้ได้ดีนะคะซื้อขายบน PE ก็ค่อนข้างต่ำ dividend yield ก็ได้ 6% นะคะ ให้เข้าซื้อที่ 15 บาท 60 นะคะ เป็นการรอซื้อนะคะ รอ take profit ที่ 17 บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ 14 บาท 80 ส่วนตัวอื่นนะคะ ยังคงถือต่อนะคะ แต่ว่ามีการปรับจุดทำกำไรลงนะคะ อย่าง VGI ปรับลงมาที่ 11 บาทนะคะ ไทยคมปรับลงมาที่ 34 บาท 50 แล้วก็ที่ถือต่อไม่มีการเปลี่ยนแปลงรอทำกำไรก็ KCE CHG นะคะ LPN Siri AUCT แล้วก็ตัว MK Restaurant ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกล